สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้ามีร้านรับเติมเกมร้านไหนสนใจอยากจะเป็นสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจได้เลยนะครับ เพราะถึงแม้จะเป็นช่องสายฟรีแต่ก็ไม่เคยแอนตี้ผู้เล่นสายเปย์นะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Mu Origin สาม Server Global กันอีกแล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับกิจกรรมคริสตัลเลียวหรือที่เหล่าสาวกเกม Mu เนี่ยเรียกกันว่าสงครามชิงเหมืองนะครับ ซึ่งในเวอร์ชั่นนี้เนี่ยก็มีเหมืองแร่ให้แย่งชิงทรัพยากรกันเหมือนเดิมนะครับนอกจากนี้นะครับผมในแผนที่เหมืองแร่เนี่ยยังสามารถทำสงครามกันได้ด้วยนะครับผมซึ่งระบบนี้นะครับจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับระบบกิจกรรมคริสตัลเลียวเนี่ยจะเปิดให้เราเข้ามาเล่นสัปดาห์ละสามวันนะครับก็คือวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะครับโดยที่ระบบนี้นะครับเมื่อเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีเหมืองนะครับผมให้เราเลือกอยู่ทั้งหมดสามจุดนะครับเราสามารถเข้ามาได้ตลอดระยะเวลาของกิจกรรมเลยนะครับซึ่งข้างในเหมืองเนี่ยมันก็จะมีหินแร่อยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่สีนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาในเหมืองกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งในเหมืองนะครับก็จะมีหินแร่อยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่สีนะครับอันแรกเลยก็คือหินแร่สีเหลืองเนาะเมื่อเราทำการขุดนะครับเราจะได้รับของรางวัลเป็นเหรียญโกนะครับผมสองนะครับหินแร่สีเขียวเมื่อเราทำการขุดเนี่ยก็จะได้รับของรางวัลเป็นคริสตัลเขียวนะครับสามหินแร่สีฟ้านะครับเมื่อเราทำการขุดเนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลเป็นเพชรสีฟ้านะครับผมและสี่เลยนะครับหินแร่สีม่วงนะครับเมื่อเราทำการขุดเนี่ยเราจะได้รับของรางวัลทุกอย่างเลยนะครับผมก็จะได้ทั้งคริสตัลเขียวได้ทั้งเหรียญโกแล้วก็ได้ทั้งเพชรฟ้านะครับผม แต่ว่าการที่เราจะขุดหินแร่สีม่วงได้นั้นเนี่ยเราจะต้องรอเวลากิจกรรมก่อนนะครับก็คือถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเข้ามาก่อนเวลาสามทุ่มเนาะมันจะไม่มีหินแร่สีม่วงเกิดออกมาให้เราตีนะครับแต่ว่าก็จะมีหินแร่สีอื่นๆเนี่ยให้เราตีได้ตามปกติตลอดเวลาเลยนะครับผมแต่พอถึงเวลาสามทุ่มเนี่ยให้เรานะครับทำการนัดแนะกับเพื่อนในกิลด์เพื่อมาตรงจุดที่มีแสงพุ่งลงมาตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้นี่แหละนะครับผมก็จะเป็นจุดที่มีหินแร่สีม่วงเกิดขึ้นออกมาให้เราขุดนะครับแต่ว่าก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าก็จะมีผู้เล่นจากกิลด์อื่นๆเนี่ยเข้ามาแย่งเราขุดหินสีม่วงเหมือนกันนะครับผมโอเคนะครับและตอนนี้เนี่ยตรงจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยก็มีหินแร่สีม่วงเกิดออกมาแล้วนะครับเราก็สามารถขุดได้เลยนะครับผมเดี๋ยวสังเกตที่ของรางวัลนะครับนี่นะครับเราจะได้รับเหรียญเมดอนด้วยนะครับผมได้รับเงินได้รับหินเขียวแล้วก็ได้รับเพชรฟ้านะครับ ซึ่งพอถึงเวลาสามทุ่มแล้วนะครับผมเราก็ต้องอย่าลืมนัดแนะเพื่อนกันมาด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้องระวังนะครับ เนื่องจากว่ามันก็จะมีผู้เล่นจากกิลด์อื่นเนี่ยจ้องจะเข้ามาแย่งหินแร่สีม่วงของเราเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมเราเห็นชื่อสีแดงๆไว้ครับผม เขาจ้องจะเล่นคุณอยู่นะครับ <laughs> ซึ่งของรางวัลในการขุดเหมืองนะครับ เราสามารถรับได้สูงสุด สิบ ครั้งเนาะ หรือพูดง่ายๆก็คือเราสามารถขุดได้แค่ สิบ ครั้งเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าเราจะขุดในช่วงเวลากิจกรรมหรือว่านอกเวลากิจกรรมเนี่ย ก็จะขุดได้แค่ สิบ ครั้งเท่านั้นเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราอยากจะได้รับของรางวัลมากที่สุดในกิจกรรมนี้นะครับ เราก็ต้องเข้ามาขุดในระยะเวลากิจกรรมนะครับผม และเวลาที่เราขุดหินสีม่วงในระยะเวลากิจกรรมนะครับ ของรางวัลที่ได้เนี่ยเราจะได้เป็นคูณสองนะครับผม เพราะว่าในช่วงที่กิจกรรมมันเริ่มเนี่ย มันก็จะมีเขียนระบุไว้อยู่นะครับว่าของรางวัลที่ได้เนี่ยคูณสองนะครับเนี่ยสังเกตตรงมุมตรงนี้เนาะคูณสอง reward in progress นะครับผม หรือพูดง่ายๆก็คือเมื่อรับรางวัลสำเร็จเนี่ยจะได้รับรางวัลเป็นสองเท่านั่นเองนะครับผม ก็รอเวลาไปเรื่อยๆนะครับ กิจกรรมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม พยายามชวนเพื่อนในกิลด์มากันเยอะๆนะครับ นี่เห็นไหม พอฝั่งตรงข้ามจะเข้ามาแย่งเนี่ย แต่เห็นว่าทางฝ่ายเรานะครับ มีจำนวนที่เยอะกว่า เขาก็ไม่กล้าแย่งนะครับผม ซึ่งถ้าผมนับไม่ผิดนะครับ ระยะเวลาที่หินสีม่วงจะเกิดมาครั้งหนึ่งเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ วิหรือไม่ก็หนึ่งนาทีเนี่ยแหละนะครับผม เราก็รอนะครับ ซึ่งทุกคนที่อยู่ในกิลด์นะครับผมไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเข้ามายืนอยู่ในวงสีแดงตรงนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคนขุดหินเองนะครับ เราก็ได้รับรางวัลด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือถึงแม้ว่าเพื่อนจะเป็นคนขุดเนี่ย แต่ถ้าเราอยู่ในระยะวงสีแดงเนี่ย เราก็จะได้รับเหมือนกับเพื่อนทุกๆคนเลยนะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ มันต้องมีการแบ่งหน้าที่กันหน่อยนะครับผม ก็คือให้คนนึงเนี่ยคอยขุดหินนะครับ ส่วนคนที่เหลือเนี่ยก็คอยป้องกันเพื่อนนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็อาจจะโดนดักตีได้นั่นเองนะครับผม แต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้เนี่ย อัตราการแข่งขันมันไม่ค่อยสูงแล้วนะครับ ผู้เล่นก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับผม แต่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยผมคิดว่าผู้เล่นก็ยังเยอะอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราการแย่งชิงในเหมืองเนี่ยก็น่าจะเยอะตามไปด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ของรางวัลมาแล้วทั้งหมดสี่ครั้งนะครับ ก็รอเวลาไปเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งหลังจากที่เราทำการรับรางวัลนะครับผมครบจำนวนสิบครั้งแล้วเนี่ย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราจะออกเลยก็ได้นะ หรือว่าเราจะคอยช่วยเพื่อนที่ยังขุดไม่หมดก็ได้นะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ผู้เล่นเลยนะครับ โอ้ ตอนแรกนึกว่าจะมีสงครามนะครับผม แต่ที่ไหนได้สบายๆเลยนะครับ ไม่มีใครกล้าเข้ามาตีเลยนะครับผม เอาจริงๆเนี่ยแค่เห็นมากันเป็นกิลสักประมาณ หกเจ็ด คนเนี่ยเป็นใครก็ไม่กล้าเข้ามาแย่งอยู่แล้วเนาะและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมแผนที่เนี่ยมันก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามเหมืองนะครับสมมุติว่าเหมืองนี้โดนยึดแล้วเนี่ยเราก็ลองไปดูที่เหมืองอื่นก็ได้นะอาจจะยังไม่มีเจ้าของนะครับผม โอเคหินเกิดมาอีกแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกนะเราไม่จำเป็นต้องขุดก็ได้นะครับแค่ยืนเฉยๆก็ได้แต่ขอแค่ให้อยู่ในระยะวงสีแดงอย่างเดียวก็พอเนาะ นี่นะครับตอนนี้ผมก็ได้รางวัลมาแล้วทั้งหมดห้าครั้งนะครับ โอเคนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยผมก็ขุดหินแร่สีม่วงกันให้ดูไปแล้วเนาะแต่ว่านะครับผมถ้าเกิดว่าเล่นในเซิร์ฟไทยเนี่ยอัตราการแข่งขันมันอาจจะสูงนะครับเราอาจจะไม่มีโอกาสได้ขุดหินม่วงเลยเนาะมันก็มีทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับก็คือให้เรานะครับพยายามหาหินแร่สีฟ้านะครับก้อนที่ใหญ่ที่สุดนะแล้วก็ทำการขุดไปได้เลยนะครับผมก็คือถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถขุดหินสีม่วงได้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยขุดหินสีฟ้าได้ก็ยังดีนะครับเพราะว่าเวลาที่เราขุดหินสีฟ้าเนี่ยเราก็จะได้เพชรฟ้านั่นเองนะครับผม สำหรับหินสีฟ้านะครับผมมันก็จะเกิดอยู่เรื่อยๆนะไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่มีให้เราขุดนะครับผมหลังจากที่เราขุดไปแล้วสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ วิเนี่ยเดี๋ยวหินสีฟ้าก้อนใหญ่มันก็จะเกิดใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำแนะนำสำหรับผมนะครับเผื่อว่ากิลที่เราอยู่เนี่ยไม่สามารถเข้าไปยึดในพื้นที่จุดที่มันมีหินสีม่วงได้เนาะอย่างน้อยๆเนี่ยเราหาหินแร่สีฟ้าก้อนใหญ่เพื่อที่จะได้รับเพชรฟ้าก็ยังดีนะครับผมไม่แนะนำให้เอาหินเขียวกับหินสีเหลืองนะครับเพราะว่าเงินกับหินเขียวเนี่ยเราสามารถหาได้เรื่อยๆอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเพชรฟ้าในเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างหายากกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำว่าให้ขุดหินสีฟ้าเป็นหลักดีกว่านะครับ ดูแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไรให้เราทำเพิ่มเติมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็ออกจากเหมืองได้เลยนะครับ สำหรับกิจกรรมขุดเหมืองนะครับผมเอาจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเข้ามาขุดตอนช่วงเวลาสามทุ่มถึงสี่ทุ่มก็ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาขุดหินนะครับก่อนนอกเวลากิจกรรมเนี่ยของรางวัลที่ได้มันก็แค่จะไม่คูณสองอย่างเดียวเท่านั้นเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของผู้เล่นแต่ละคนเลยนะครับเพราะว่าบางคนก็อาจจะติดธุระเนาะก็สามารถเข้ามาขุดช่วงตอนกลางวันก็ได้นะครับก็แค่ของรางวัลที่ได้เนี่ยมันจะน้อยลงแค่นั้นเองนะครับผม โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปแนะนำเกี่ยวกับกิจกรรมคริสตัลเรียวหรือว่าสงครามเหมืองแร่เนาะซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าใครชื่นชอบการต่อสู้เนี่ยกิจกรรมนี้ก็น่าจะตอบโจทย์อยู่ในระดับหนึ่งนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นการฝึกฝีมือในการเอาตัวรอดเนาะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เตรียมตัวเข้าร่วมสงครามระหว่างเซิร์ฟที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้านะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะพอมีประโยชน์อยู่บ้างไม่มากก็น้อยนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ หากมีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไปเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอ และถ้าใครนะครับอยากจะสนับสนุน Channel FREETOPLAY ก็สามารถทำได้โดยการกดปุ่มติดตาม แล้วก็กดปุ่มกระดิ่ง เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับผม และสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอตัวก่อนแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับ